ครับ สวัสดีนะครับ คลิปการบรรยายหัวข้อนี้นะครับ เป็นเหมือนกับการตอบคำถามนะครับ มาคุยกันสบายๆในประเด็นที่มีคนถามเข้ามานะครับ เริ่มต้นต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ คือประเด็นคำถามที่ส่งเข้ามาทางอีเมลนะครับ และเป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนหรือว่าอาจจะเป็นเทรดเดอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่อาจจะมีแนวคิดหรือว่ามีแนวทางอยากจะทำแบบเนี้ย มักจะเจอปัญหานะครับ ผมก็อยากจะมาแชร์ในมุมมองของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนประสบการณ์ตรงที่ได้ผ่านมา ดังนั้นอาจจะไม่ได้บอกว่ามันเป็นคำตอบที่ต้องถูก หรือว่าเป็นคำตอบที่จะต้องใช้ได้กับทุกคนเสมอไปนะครับ ขออนุญาต เกริ่นออกตัวสักนิดนึงก่อนนะครับ คำถามที่น้องก็ส่งเข้ามานะครับ เขาปรึกษาประมาณว่าเมื่อเรียนจบแล้วนะครับ อยากจะเป็น Full Time Trader แต่ที่บ้านไม่เข้าใจนะครับ จะมีวิธีการในการคุยหรืออธิบายกับที่บ้านอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เรียกว่า เอ่อ ไม่ใช่เรื่องที่เรื่องใหม่อะไรนะฮะ แต่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะว่าในแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันเสมอนะครับ ผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรง เพราะว่าผมมาเริ่มต้นเทรดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผม ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ทำงาน ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีมิติตรงนี้เท่าไหร่ แต่ที่เป็นประสบการณ์ตรงก็คือว่ามี เอ่อ เป็นเหมือนกับ คนรู้จักนะครับ เขาต้องการให้ผมไปช่วยอธิบายหรือว่าช่วยวางแผนในการอธิบายให้กับครอบครัว ซึ่งก็เพิ่งผ่านมาประมาณช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ แต่ก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เรียกว่าผ่านมาได้ดีนะครับ เพราะน้องเขาก็ปัจจุบันก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างที่เรียกว่าตามที่เขาต้องการได้นะครับ ซึ่งในการตัดสินใจเริ่มต้นวันนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่มันดี แล้วก็เป็นเส้นทางที่มันถูกนะครับ ซึ่งผมจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนั้นแล้วกันนะครับ ว่าผมมี เอ่อ process หรือมีกระบวนการในการแนะนำอย่างไร หวังว่ามันอาจจะไปปรับประยุกต์ใช้ได้บ้างนะครับ แต่คงจะย้ำอีกทีว่าอาจจะไม่ต้องเป็น อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย หรือคำตอบที่ทุกคนต้องมีเหมือนกันนะครับ คือน้องท่านนี้จริงๆแล้วคล้ายกับ เอ่อ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในเคสที่ผมมีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องก็คือว่า เอ่อ เป็นคนที่เรียนจบปริญญาตรีนะครับ แต่เขาไม่อยากทำงานประจำ แต่ผมต้องบอกนิดนึงก่อนนะ สำหรับคนที่อาจจะเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ผมจะต้องบอกก่อนว่ามันมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะทำงานที่เหมือนกับว่าเป็นงาน อ่า เป็นเหมือนงานที่เป็นรูทีน หรือว่า งานที่ต้องไปทำงานแล้วแบบเป็นงานที่แบบเป็นงานออฟฟิศนะครับ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งหรือไม่มีความสามารถนะครับ แต่เขาอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าไม่ชอบที่จะต้องไปทำงานตามรูปแบบแบบนั้น หรือว่ามันไม่มีความท้าทายหรือความจูงใจ ซึ่งคนในกลุ่มนี้มีเยอะนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์หรือมีความสามารถในการทำอะไรหลายอย่างด้วยตัวเองได้ ดังนั้นผมไม่อยากให้เราไปมองว่ามันคือคนที่เรียกว่าไม่สามารถจะทำตามสังคมได้ตามแบบปกติได้นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่าผมเองเนี่ยผมก็ชอบที่ทำอะไรที่มันมีความท้าทายหรือว่าทำอะไรที่มันแบบไม่ต้องยึดติดกับการเข้างาน เก้าโมงเช้าเลิกงาน อ่า ห้าโมงเย็นอะไรอย่างนั้นนะครับ นั้นต้องบอกก่อนว่าการที่ไม่ได้เป็นการทำงานประจำเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ ทีนี้เนี่ยที่ผมเล่าเรื่องนี้เป็นตัวเท้าความก่อนนะ เพราะว่าจะบอกว่าน้องๆเนี่ยหรือว่าหลายคนที่จะต้องไปคุยกับที่บ้านนะครับ คุณจะต้องปรับจูนทัศนคติตรงนี้ก่อนนะ เพราะคุณต้องไม่ลืมว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นยุค แปดสิบ หรือว่ายุค เก้าสิบ นะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วสร้างเขาเรียกว่าสร้างตัวเองมาจากตรงนั้นเนี่ย เขาก็จะมีความยึดติดกับชุดความคิดชุดหนึ่งก่อนนะฮะ ซึ่งบางทีน้องรุ่นใหม่เป็น Gen Z หรือว่าเป็นแบบคนที่แบบมีความคิดที่แบบอาจจะแบบเราอาจจะมองที่มันนอกกรอบไปอะ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันไม่ตรงกันนะฮะ มันทำให้การคุยกันเนี่ยมันยาก ดังนั้นคำเริ่มต้นหรือจุดเริ่มต้นนะ ที่ผมจะบอกก่อนเนี่ยคือคุณจะต้องอธิบายให้เขาฟังก่อนนะ เพราะว่าคนในยุค แปดสิบ หรือว่าผู้ใหญ่ในยุค เก้าสิบ เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นยุคที่มองว่าการอยู่บ้านการไม่ทำงานเนี่ยมันเหมือนกับคนที่มันขี้เกียจหรือคนที่ไม่มีอนาคต ซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ความคิดตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เรียกว่ามันยากเหมือนกันที่จะไปเปลี่ยนความคิดคนที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตในการทำงานประจำหาเงินมาสร้างฐานะสร้างครอบครัว ซึ่งผมจะบอกเลยนะว่าน้องเนี่ยจะต้องเคารพตรงนั้นด้วยนะ เพราะบางคนเนี่ยพอเรามีมุมมองว่าเอ้ยฉันไม่อยากทำงานประจำอยากจะอยู่บ้านเทรดเป็นเทรดเดอร์อยากจะทำอาชีพขายของออนไลน์ของตัวเองอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นเกมเมอร์อะไรเงี้ยนั่ง stream เกมทั้งวันเนี่ยจริงไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะเพราะว่าคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมีแต่เพียงแต่ว่ามันก็แน่นอนแหละว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำมาสำเร็จนะครับการเป็น full time trader หรือว่าจะเทรดอยู่กับบ้านก็เช่นเดียวกันนะผมไม่ได้บอกว่าน้องทำแล้วมันจะไม่สำเร็จไม่ใช่นะครับแต่น้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าความน่าจะเป็นในการสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาน้องไปคุยกับคนที่เขามีมุมมองเกี่ยวกับอาชีพอิสระเหล่านี้ต้องอธิบายดีๆนะครับและต้องเคารพในสิ่งที่เขาทำด้วยเพราะถ้าคุณเริ่มต้นที่บอกว่าเอ้ยพวกคุณน่ะไม่สามารถทำได้แบบฉันหรอกเพราะว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นการทะเลาะกันนะมันจะปรับจูนกันไม่ได้งั้นการปรับจูนนี่สำคัญ ตรงการปรับจูนเนี่ยผมว่าปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วเพราะว่าอาชีพอิสระเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ยอมรับมากขึ้นเมื่อเทียบกับผมในยุคสมัยย้อนกลับไปสักสิบ สิบหก สิบเจ็ดปีที่แล้วหรือว่ายี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นคนละโลกกันเลยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสมากขึ้นนะโดยเฉพาะน้องที่อาจเพิ่งจบมหาลัยหรือว่าอาจจะจบแล้วยังยังต้องการที่จะไม่ได้ทำงานประจำหรือว่าทำงานในระบบทั่วไปนะแล้วการ work from home เนี่ยปัจจุบันมันมันเป็นอะไรที่คนยอมรับมากขึ้นนะถ้าสมัยก่อนเนี่ยคุณอยู่บ้านแล้วคุณ work from home เนี่ยบางทีป้าบ้านข้างๆเนี่ยก็จะมา มาแบบ อ่า ถามนู่นถามนี่อะนะ ทำไมไม่ไปทำงานอะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่ามุมมองของคนเนี่ยมันจะมีมุมมองที่เรียกว่ายังไม่ได้ยอมรับมากขึ้นจากการที่คุณอยู่บ้านและทำงานประจำนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีหรือเป็นจุดดีอย่างหนึ่งอะที่ทำให้ อ่า ทำให้ยุคปัจจุบันเนี่ยมันได้เปรียบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะย้ำบางทีคืออย่าไปนั่งทะเลาะนะ เพราะผมบอกแล้วว่าคุณจะเปลี่ยนความคิดคนในยุค แปดสิบ หรือว่ายุคที่เป็น เก้าสิบ เนี่ยให้มาเชื่อเหมือนคุณมันไม่ได้นะครับ แต่คุณจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่นะครับ แล้วคุณมีเป้าหมายอะไรนะ และที่คือสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าผมจะบอกว่าถ้าเราคุยกันด้วยความ ความเข้าใจหรือความเอื้ออาทรต่อกันเนี่ย การที่อธิบายเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณมีขั้นตอนที่ชัดเจนเนี่ยนะฮะในการทำมีสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าคุณทำอะไรอยู่เนี่ย มันจะไม่ยากครับที่คุณจะขอโอกาสหรือคุณจะเริ่มต้นทำ เพราะผมจะบอกอย่างหนึ่งคือว่าผู้ใหญ่ที่เขาคุยกับเราเนี่ย จริงๆถ้าคุณ คุณเอาไอ้เหมือนบางคนอาจจะเริ่มต้นในคำแรงๆกันก่อนนะ ถ้าคุณลอกเปลือกพวกนั้นออกนะ คุณจะพบว่าจริงๆเขาพูดหรือเขา เขาพยายามจะจี้คุณเนี่ย มันมาจากความ ความห่วงใยหรือว่ามาจากมุมมองที่เป็นมุมมองของเขาที่เขาเห็นอะไรหลายอย่าง ดังนั้นคุณก็ต้อง respect ตรงนั้นหรือว่าเคารพตรงนั้นนิดนึง แต่เพียงแต่ว่าเวลาคุณอธิบายเขาฟังเนี่ย คุณก็ต้องบอกเขาว่าคุณจะทำอะไรบ้าง แล้วมันมีขั้นตอนอะไร แล้วอันนึงเนี่ยพอคุณมีขั้นตอนแล้วคุณสามารถวางข้อตกลงได้ชัดเจน หรือว่าคุณทำตรงนี้ได้ชัดเจนเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณได้ทำงานอิสระ แล้วคุณมีทางบ้านที่เขาสนับสนุนนะครับ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือน้องๆยุคใหม่บางคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมักจะคิดว่าเอ้ยยังไงก็บังคับฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ายังไงฉันจะทำฉันก็ทำ ฉันไม่อยากทำงานฉันก็ไม่ทำ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะใช่นะ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือพอคุณมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ย คุณเป็นอาชีพที่คุณต้องใช้การ concentrate หรือว่าต้องมีสมาธิที่มากในการทำในการโฟกัสเนี่ย ถ้าคุณไม่เคลียร์ประเด็นนี้ให้ชัดกับที่บ้านนะ แล้วคุณยังอยู่ที่บ้านแล้วคุณนั่งเทรดอยู่นี่นะ คุณจะเจอปัญหาเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะครับ คุณจะเจอคำบ่น คุณจะเจอความรู้สึกที่มันเป็น negative อะ หรือว่าคุณจะเจอคำที่แบบว่าอาจจะมีการพูดบ่อยๆ เสียดสีบ่อยๆ ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยเสียสมาธิแล้วก็อาจจะเสียเรื่องของภาวะในแง่ของเรียกว่าเรื่องของจิตใจไปด้วยนะครับ เรื่องนึงที่อาจจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมเห็นหลายคนจะเป็นคือพอคุณอยู่บ้านเนี่ย แล้วคุณไม่อธิบายชัดเจนว่าคุณทำอะไรนะ มันจะมีความรู้สึกว่าคุณนั้นว่างอยู่ พอคุณว่างอยู่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาให้คุณใช้ให้คุณต้องทำอะนะ เช่นขับรถไปนู่นหน่อย ขับรถไปซื้อนี่หน่อย ขับรถไปให้คนนู้นคนนี้หน่อย บางคนที่มาจากครอบครัวแบบครอบครัวใหญ่ๆ หรือครอบครัวชาวจีนนะ ที่เป็นแบบแบบเชื้อสายจีนเนี่ย คุณจะเจอแบบนี้เยอะ คือว่าพอคุณอยู่เฉยๆที่บ้านเนี่ย คุณจะมีอะไรที่เข้ามาตลอด แล้วบางทีการที่คุณออกไปนอกบ้าน หรือออกไปทำนู่นทำนี่ให้คนอื่น ให้คนในครอบครัวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะฮะ แต่ว่ามันรบกวนการเทรด หรือการที่คุณต้องทำอยู่ที่บ้านไง ถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือว่าคุณจะต้องทำข้อตกลงให้ชัดเจน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเจอทั้งคำบ่น คำ negative เจอทั้งการรบกวนเวลา เพราะคิดว่าเราว่าง แต่ความจริงไม่ใช่ เราอยู่บ้านเราไม่ได้ว่าง เราอยู่บ้านเราไม่ได้ขี้เกียจ แต่เรากำลัง ทำงานทำอาชีพทำสิ่งที่เราต้องการอยู่ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ดีนะครับงั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยผมแนะนำเลยว่าคุยให้รู้เรื่องนะครับ อันที่สองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการประนีประนอมนะเพราะผมบอกแล้วว่ามันไม่มีทางหรอกที่คุณจะเปลี่ยนความคิดหรือความเชื่อของของคนในยุคที่มันแตกต่างจากคุณหรือว่าคนที่อาจจะยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วมีมุมมองที่เรียกว่า ขึ้นอยู่กับวิธีการในแบบดั้งเดิมนะคือผมเนี่ยไม่มีปัญหานะผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่ Gen Gen Z นะหรือไม่ใช่แบบเป็น Millennial อะไรนะแต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยมองอีกมุมนึงนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเวลาคุณไปคุยกับคนในยุคนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าผมก็เข้าใจคนเหล่านั้นแหละเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเอ่อเขาอาจจะมีความคิดหรือมีมุมมองที่เรียกว่ามันเป็นเหมือน เหมือนรูปแบบที่มันต่อๆกันมานะครับดังนั้นเนี่ยผมย้ำคืออย่าไปเถียงเอาชนะหรือว่าอย่าพยายามจะไปเปลี่ยนความคิดเขาในเวลาอันสั้นนะเพราะว่ามันไม่เกิดขึ้นได้สั้นๆนะครับคุณลองใช้การประนีประนอมนะนั่นหมายความว่าหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าคุณอยากจะทำแล้วคุณต่อรองเนี่ยคุณพยายามจะลองวางกรอบเวลาคร่าวๆไปก่อนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบในการที่บอกว่าเอ้ยจะต้อง หัวชนฝาอย่างเดียวไม่จำเป็นนะฮะคุณลองใช้กรอบเวลาหรือว่าต่อรองเวลาเช่นสมมุติว่าคุณอยากจะลงมือทำเนี่ยคุณบอกว่าขอเวลาสองปีได้ไหมหรือว่าหนึ่งปีได้ไหมให้ทดลองทำแบบจริงจังแบบที่เรียกว่าเอ่อแบบที่เรียกว่าขอทำแบบไม่ต้องเข้ามายุ่งหรือไม่ต้องเข้ามาบ่นมาอะไรเลยนะซึ่งอันนี้สำคัญนะอีกเรื่องนึงคือถ้าเกิดคุณเคยดูหนังหรือว่าคุณได้เห็นฝรั่งอะผมมีเพื่อนหลายคนนะที่เอ่อเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขามาเที่ยวในเมืองไทยหรือว่ามาเที่ยวในในในบ้านเราเนี่ยพวกนี้จำนวนไม่น้อยนะฮะเขาเป็นเหมือนกับเป็น leap year หรือว่าเป็นปีที่เขาหยุดพักนะครับอาจจะหยุดพักจากการทำอาชีพหรือหยุดพักหลังจากมีการเรียนจบมหาลัยซึ่งเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะฮะมันเป็นเรื่องที่เรียกปกตินะแต่เวลาเรามองในมิติของกรอบเดิมๆหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนวัฒนธรรมหรือสังคมเดิมๆเนี่ยจะมองว่าการที่หยุดทำงานไปสองปีเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการเสียโอกาสหรือว่าเป็นเรื่องของการที่เรียกว่าเออไม่สามารถที่จะแข่งขันได้แต่ความจริงอาจจะไม่ใช่นะเพราะว่ามันคือการที่เราได้หยุดเพื่อทำอะไรบางอย่างหรือว่ารีเซ็ตอะไรบางอย่างเนี่ยฝรั่งหรือว่าในต่างชาติเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณต่อรองเรื่องนี้ได้คุณลองวางกรอบเวลาสั้นๆก่อนนะเช่นหนึ่งปีสองปีอาจจะไม่ต้องแบบซีเรียสที่เรียกว่าจะต้อง เออไม่เอาอีกแล้วฉันจะไม่กลับไปทำงานประจำอีกแล้วอะไรเงี้ยนะอย่าเพิ่งรีบไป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 ยื่นข้อเสนอหรือว่าไปวางอะไรที่มันแบบมันสุดโต่งเกินไปเพราะบางทีเนี่ยมันจะรับกันไม่ได้นะครับลองประนีประนอมก่อน ข้อที่สองคือว่าบางทีเนี่ยถ้ามันแย่จริงหรือว่าคุณรู้สึกว่าเออเขามองว่าการที่คุณอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ product มันไม่ได้เหมือน productivity หรือว่ามันไม่แบบไม่มีเงินออกมาเนี่ยคุณก็อาจจะลองต่อรองว่าเอออาจจะทำ part time อะไรบางอย่างแต่จริงแล้วผมจะบอกว่าการทำ part time เนี่ยในระหว่างที่คุณเริ่มต้นฝึกหัดเทรดหรือว่าคุณกำลังเพิ่งเริ่มต้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกมันจะเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่ามันจะกระทบต่อเรื่องของการจัดการเวลาหรือว่ากระทบต่อเรื่องของพลังงานนะครับ พลังงานแต่ละวันที่จะใช้หรือว่าจะต้องโฟกัสนะดังนั้นต้องคิดดีๆเหมือนกัน แต่ผมก็มีอีกแหละครับ คนที่ผมรู้จักหรือว่ารุ่นน้องที่ ฝึกเทรดหรือว่าคุยด้วยกันเนี่ย บางคนเนี่ยเวลาเขาว่างหรือว่าเวลาที่เขาไม่ได้เทรดเนี่ยเขาก็ไปขับ Grab หรือว่าไปขับแบบ Delivery นะเพื่อหาเงินหรือหารายได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณบริหารเวลาเป็นมันก็ได้ แต่ผมจะบอกว่าคุณก็จะทำเยอะไม่ได้อีกแหละ เพราะว่ามันจะสูญเสียเรื่องของ energy หรือพลังงานนะ เช่นบางคนเขาเทรดค่าเงินเทรด forex นะเขาเทรดตอนกลางคืน หรือว่าในช่วงตลาดยุโรปเปิด ดังนั้น session เช้าเขาจะว่าง เขาก็ไปขับ Delivery นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังว่ามันทำได้นะ แต่เพียงแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องต้องคิดดีๆเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วเนี่ยมันกระทบต่อการเทรดของเรา มันก็อาจจะไม่ได้ด้านที่เป็นด้านบวกทั้งคู่นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องเรียนให้ฟังก่อนนะ ข้อที่สามนะครับ คือเรื่องของการพิสูจน์ตัวเอง เพราะบอกแล้วว่าพอคุณผ่านการพูดจาอธิบายอะไรหลายอย่างแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นรูปธรรมที่สุด คือคุณจะต้องทำให้เขาเห็นนะครับ หรือว่าทำให้ที่บ้านเห็นนะ ซึ่งประเด็นตรงนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะฮะ เพราะบางคนเนี่ยน้องบางคนเนี่ยไปโฟกัสว่า เอ้ย เดี๋ยวได้เงินมาก็จบ หรือว่าทำกำไรก็จบ แล้วมันกลายเป็นว่าไปกดดันตัวเองอ่ะ ให้คุณต้องทำเงินเยอะๆ ต้องเอาเงินล้านมาให้ได้มาโชว์ที่บ้านอะไรเงี้ย ผมว่าผมว่าเรื่องนั้นอ่ะมันก็ทำได้นะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงหรือมันยากขึ้น เพราะว่าเมื่อคุณเริ่มต้นใหม่ๆอ่ะ แล้วตลาดแบบนี้นะฮะ คือตลาดผมจะบอกว่าคุณเก่งแค่ไหนอ่ะ มันก็จะล้อไปตาม market cycle อ่ะ แล้ว cycle คุณอ่ะ ปัจจุบันมันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ในช่วงที่มัน peak มาหลายปี และอยู่ในช่วงที่มันยาก มันก็จะ volatile ใช่ไหม ดังนั้นถ้าคุณจะไปคาดหวังว่าคุณจะทำเงินล้านเหมือนที่เว็บนู้นเขาบอก Facebook นั้นเขาบอกอะไรเงี้ย หรือเพจนั้นเขาบอกอ่ะ มันจะง่าย มันไม่ง่ายหรอก แล้วมันจะไปกดดันตัวเองทำให้มันพังไปอีก สุดท้ายคุณก็จะไม่ได้อะไรนะครับ ดังนั้น key อ่ะคืออย่าไปบอกว่าพิสูจน์ด้วยการทำเงิน มันไม่จำเป็นเสมอไปนะฮะ การที่คุณจะพิสูจน์ให้คนที่บ้านเห็นเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าเขาไม่เหมือนเพื่อนคุณ หรือว่าคนที่อยู่รอบนอกที่เขามาตัดสินคุณจากเงินที่คุณมี ไม่ใช่ เขาตัดสินคุณจากสิ่งที่คุณกระทำจริงๆ หรือว่าความตั้งใจที่คุณอินพุตเข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องพูฟหรือว่าทำให้เขาเห็นว่าคุณมีความจริงจังและมีความตั้งใจพอนะ โดยเฉพาะในแง่ของการมีวินัย ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่บอกว่าอยากจะอยู่บ้านเป็น full time trader อยู่บ้านเทรด crypto อะไรเงี้ย แต่เป็นแต่กลายเป็นว่าอะไรฮะ คุณนอนดึกตื่นสาย คุณนอนดึกคุณก็นั่งเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อน หรือว่าออกไปนอกไปนู่นไปนี่ไปเที่ยว แล้วกลับมาก็เทรดแบบ เรียกว่าไม่ได้แบบจริงจังอะไร แบบนี้มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้ทำจริงๆนี่หว่า มันแค่ใช้เวลาอยู่กับบ้านเพื่อสนุกไปวันๆนะ แบบนี้คือมันก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เพราะคุณไม่สามารถจะพูดให้เขาเห็นทั้งในแง่ของ process ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ในแง่ผลลัพธ์ด้วย เพราะถ้าผลลัพธ์คือคุณยังยังนั่งเล่นเกมทั้งวันนอนดึกตื่นสายหรือว่าเที่ยวนะครับ แล้วก็ มึนๆแห้งๆมานั่งเทรดหัวยุ่งๆเนี่ยแบบนี้การเทรดมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผลดีอะไรไม่ได้พัฒนาอะไรด้วยนะครับนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคืออย่างเช่นถ้าเราจะแสดงให้เห็นว่าเราจริงจังตั้งใจนะลองมีแผนงานที่ชัดเจนแล้วก็ลองเขียนหรือว่าปริ้นอ่ะติดข้างฝาไว้ในห้องก็ได้หรือว่าติดตรงไหนไว้ก็ได้เพื่อให้เห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้อง follow หรือว่าต้องทำตามนั้นนะครับรวมไปถึงเรื่องการบริหารเวลาด้วยนะเช่นผมบอกเลยว่าสมมุติถ้าคุณจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยคุณโฟกัสไปที่ตลาดหุ้นไทยโฟกัสไปที่ ที เอฟ เอ็กซ์ หรือว่าโฟกัสไปที่ตลาดอะไรก็ตามคุณเซตเวลางานที่ชัดเจนว่าคุณทำงานตอนนี้เลิกงานตอนนี้เพราะผมจะบอกว่าเวลาคุณมีตรงนี้ที่ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้คนที่บ้านคุณเนี่ยเขาเคารพเวลางานคุณด้วยมันจะไม่มารบกวนนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญมากแล้วที่ที่ผมบอกคือย้ำอีกทีคือว่าไอ้การนอนดึกตื่นสายมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเพราะบางทีคุณเทรด crypto กลางคืนหรือว่าคุณเทรดตลาดหุ้นต่างประเทศแต่ผมจะบอกว่ามันก็ต้องมีความชัดเจนว่านี่คือ session เวลาที่เราทำงานนะครับซึ่งเรื่องนี้คือสิ่งที่เราต้องอธิบายแต่เพียงแต่ว่าอย่าไปนอนดึกตื่นสายเพียงเพราะว่าเอ่อวันไหนจะตื่นเที่ยงก็ตื่นเที่ยงวันไหนจะตื่นสองโมงก็ตื่นสองโมงไม่ใช่อย่างนั้นนะคือคุณจะต้องมีเวลาที่ชัดเจนว่านี่คือเวลาตื่นของฉันนี่คือเวลาที่ฉันจะเริ่มทำงานนะแล้วผมจะบอกว่าในปีแรกหรือตอนช่วงที่คุณเป็นเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ๆอ่ะมันเหมือนคุณเป็นเด็กฝึกงานอ่ะนะครับแต่คุณต้องทำให้ที่บ้านเห็นดังนั้นผมจะบอกเลยว่าอย่างเช่นในช่วงเวลาทำงานเนี่ยอ่ะสมมติคุณเทรดตลาดหุ้นไทยเนี่ยคุณตื่นเก้าโมงเนี่ยนะครับคุณลุกขึ้นมา ทานอาหารเช้านั่งอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยคุณจะต้องมีการแต่งตัวให้จริงจังหน่อยผมไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบซีเรียสมากแบบแบบไปนั่งทำงานออฟฟิศไม่ใช่นะแต่ผมรู้จักรุ่นน้องที่ผมแนะนำหรือว่าหลายคนเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นให้เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ใส่ทุกวันไม่ต้องรีดอะไรหรอกเพราะว่ามันจะเสียเวลาเพียงแต่ว่าคุณทำให้เขาเห็นว่านี่คือเวลาที่ฉันจะเริ่มทำงานแล้วแล้วพอคุณหยุดพักหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเอ่อเรียกว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่ได้เทรดแล้วเนี่ยคุณก็เปลี่ยนไปแต่งตัวตามสบายเสื้อยืดกางเกงยีนก็ได้หรือบางคนบอกว่าไม่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวคุณอาจจะใส่เสื้อยืดก็ได้แต่ให้มันเป็นยูนิฟอร์มหน่อยเช่นคุณไปซื้อเสื้อยืดสีดำมาเลยเจ็ดตัวนะครับแล้ววันที่คุณทำงานคุณก็ใส่ชุดเนี้ยหรือว่ายูนิฟอร์มเนี้ยให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่มันเป็นสิ่งสำคัญนะผมจะบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันไร้สาระไม่มีประโยชน์หรอกแต่จริงแล้วผมจะบอกว่า key อ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะต้อง ทำเพื่อตัวเราเองแต่เราต้องทำเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยเรามีวินัยพอที่จะบังคับตัวเองให้ตื่นเช้ามาเทรดตามเวลาของตลาดได้ให้ตื่นมาเตรียมตัวในการเทรดได้ให้แต่งตัวให้พร้อมในการเทรดได้เพราะว่าไอ้ process หรือวินัยตรงนี้มันคือสิ่งที่คนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานอยู่ในกรอบอะเขาเคารพเว้ยนะนี่ต้องบอกตรงๆเพราะว่าบางทีเราไปโฟกัสว่าเอ้ยเรามันอินดี้อะเรามันแนวอะเราไม่ต้องไปสนใจกรอบแบบนั้นเนี่ยแต่ในโลกความเป็นจริงผมจะบอกครับว่าคุณไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะอิสระได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีกรอบอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง follow หรือยึดอยู่แล้วการที่คุณทำได้นะเช่นการที่คุณมีวินัยในการตื่นขึ้นมามีวินัยในการทำงานมีวินัยในการ ทำอะไรแบบนี้มันจะส่งผลดีในการบังคับตัวเองด้วย ผมบอกแล้วว่าการเป็น full time trader ไม่ได้ง่ายนะ เพราะถ้าคุณไม่มี structure หรือไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนเนี่ยมันจะเละไปหมด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลองตื่นสายตื่นเที่ยง ตื่นสองโมงแล้วคุณไม่ได้จริงจังกับการเทรดอ่ะมันจะกระทบต่อการเทรดกระทบต่อ energy กระทบกระทบต่อ process ในการเรียนรู้มากมายเลย ดังนั้นการที่คุณมีกรอบมีเอ่อ อะไรเบื้องต้นอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ซีเรียสเหมือนกรอบที่คุณไปนั่งทำงานประจำในออฟฟิศหรือว่าต้องไปแข่งขันกับเพื่อนร่วมงาน ต้องไปทำงานตามเจ้านายสั่ง แต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีกรอบหน่อยนะ เพื่อทำให้เห็นว่านี่เรากำลังมีวินัยหรือว่าเรากำลังทำในสิ่งที่เราดำเนินอยู่นะครับ แล้วตรงนี้เชื่อผมเถอะถ้าคุณมีวินัยเบื้องต้นตรงนี้นะ มันจะช่วยคุณอีกเยอะมากในแง่การพัฒนาต่อไปในอนาคต แต่ผมบอกแล้วว่าอาชีพอย่างการเป็นเทรดเดอร์หรือว่าอาชีพอะไรก็ตามที่คุณจะขึ้นไปสู่จุดที่มันเกิน mean น่ะหรือว่าจุดที่มันสำเร็จนะครับ มันไม่ใช่การเกิดขึ้นมาโดยความฟลุกหรือว่าเกิดขึ้นมาโดยการที่คุณชิวๆไปวันๆแล้วเดี๋ยวสามสิบก็ดีเองอะไรเงี้ยบางคนมีความเชื่ออย่างนั้นนะเอ้ยเดี๋ยวแก่ไปมันก็โอเคเองไม่ใช่หรอกครับในความเป็นจริงไม่เป็นแบบนั้นในความจริงถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จหรือว่าคุณจะอยู่รอดในตลาดอยู่รอดในชีวิตจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องมีกระบวนการมีแผน แล้วก็ต้องมีวินัยในการทำตามแผนที่คุณมีการสร้างไว้เพื่อจะไปถึงเป้าหมาย ดังนั้นผมบอกเลยว่าการฝึกวินัยเนี่ยสำคัญ แต่มันก็ไม่ใช่วินัยแบบ เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะ ไม่ขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีกรอบในการยึดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วแน่นอนว่าเมื่อคุณทำได้นะ และคุณทำตามแผนการที่ชัดเจนแล้วมันไปถึงเป้าหมายได้เนี่ย อันนี้มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราพิสูจน์ตัวเองแล้วคนเห็นนะครับ เช่น คุณอาจจะลองทำเบื้องต้นคุณมีแผนชัดเจนเหมือนที่ผมบอกคุณปริ้นติด ผนังไว้ หรือว่าคุณอาจจะมีแผนในการนั่งคุยกับที่บ้านอะไรเงี้ยนะ แล้วคุณก็พยายามทำให้เหมือนกับว่ามันเป็นเป็นความก้าวหน้านะครับ หรือว่าเป็น progress ให้เห็นว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กำลังทำนู่นทำนี่อยู่ แล้วก็ลองแชร์ลองแลกเปลี่ยน หรือว่าเอ่อถ้าเกิดเราแบบอยากทำอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะแบบเอ่อเป็นเป็นรูปธรรมหน่อย หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้หน่อย เช่นคุณอาจจะลองเขียนบล็อกของตัวเองขึ้นมา อันนี้ผมก็แนะนำน้องๆเทรดเดอร์หลายคนให้ลองเขียนนะ เพราะว่าทุกวันมันฟรี ทุกวันนี้มันฟรีนะฮะ อาจจะใช้ของ Medium อาจจะใช้ของที่ไหนก็ได้นะครับ ลองเขียนนะอธิบายว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราเรียนรู้อะไรในแต่ละวัน หรือบางคนไม่อยากทำอะไรมากใช้ Facebook ก็ได้นะฮะ เพราะ Facebook เนี่ยมันเหมือนที่ผมจดทุกวันอ่ะ คุณอ่านข่าวเจอเจออะไรน่าสนใจ คุณค้นคว้าหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม คุณก็ลองแชร์ใน Facebook นะ ลองเขียน ลองโพสต์ มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะเห็นเหมือนเป็น journal นะ และเหมือนเป็น diary ที่มันทำให้เราแสดงให้เห็นด้วยว่านี่คือเราได้เรียนรู้มากขึ้นกว่าอดีตทุกวัน เพราะพวกนี้มันคือ snowball นะครับ เพราะถ้าคุณเรียนรู้ได้วันหนึ่งแล้ววันพรุ่งนี้คุณเรียนรู้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเนี่ย มันก็จะเกิดการเรียนรู้และสะสมไป และตรงนี้นะครับ process ตรงนี้ สมมติว่าอนาคตเนี่ย คุณสามารถจะแชร์ให้คนเห็นว่าเราจริงจังในการทำ แชร์ให้ที่บ้านเห็นว่าเราจริงจังในการทำเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราเห็นถึงการพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น แล้วตรงนี้ครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ โดยเฉพาะสมมุติถ้าเกิดเรามี เงินทุนได้มากขึ้น เราเก็บออมได้มากขึ้น เรามีความฉลาดในการใช้เงิน เรามีความรู้เพียงพอเนี่ย อย่างน้อยคุณจะเริ่มเห็นนะ คนที่บ้านจะมาคุยมาปรึกษาคุณ หรือว่าเขาอาจจะแบบให้ความช่วยเหลือให้เงินมาช่วยเทรด แต่ผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำให้เขาเห็นได้เนี่ย มันจะทำให้เกิดความมั่นใจนะครับ แล้วทำให้เห็นว่าคุณจริงจังกับมัน แล้วต่อไปเนี่ย มันก็จะทำให้การที่เรียกว่าเราเทรดหรือเราฝึกฝนในการเทรดเป็น Full Time Trader เนี่ย มันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะได้รับแรงสนับสนุนจากที่บ้าน และผมย้ำเสมอนะว่าการเทรดอ่ะมันไม่ได้มีแต่ช่วงที่ดีนะ มันมีช่วงที่แย่หรือช่วงที่ลำบากด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่มีตัว support ตรงนี้ที่ดีนะครับ มันจะยิ่งยากขึ้น อันนี้คำว่าพูดกับที่บ้านเนี่ยมันมีหลายมิตินะ เช่นอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นภรรยาสามีหรือว่าคู่ชีวิตนะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณโชว์ให้เขาเห็นได้ว่านี่คือสิ่งที่เราจริงจังเพื่ออนาคตของตัวเราเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราสามารถจะไปตรงนี้ได้อย่างระยะยาวได้มากขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ การเขียนบล็อกหรือเขียน journal เนี่ย ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเหมือน portfolio ด้วยนะ เผื่อว่าอนาคตเนี่ยเราจะแบบอยากจะขยับขยายขึ้น เช่นอยากจะไปเป็น prop trader อยากไปทำงานให้กับเอ่อ private fund ซึ่งทุกวันนี้มันมีอาชีพแบบนี้เปิดขึ้นกว้างมากขึ้นเรื่อยๆนะ หรือบางคนอาจจะอยากไปทำงานให้กับเอ่อพวกที่เป็นบริษัทด้านการเงิน เช่นไปเป็นผู้แนะนำทางการเงินเพื่อเอ่อเพื่อเพื่อสร้างรายได้หรือทำอะไรต่อไปเนี่ยนะ มันก็สามารถทำได้ถ้าคุณมี portfolio ตรงนี้ คุณมีการจดบันทึก คุณมีการให้เห็นว่านี่คือระยะเวลาที่เราได้ทำได้เรียนรู้อย่างจริงจัง ดังนั้นตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นโปรเจกต์นะฮะ ที่เราสามารถจะทำแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดการแสดงถึงการพิสูจน์ตัวเราว่าเราได้ลงมือทำจริงๆ เราได้ตั้งใจทำจริงๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าคุณทำได้ คุณพิสูจน์ตัวเองได้ถึงตรงนี้ครับ มันจะยิ่งทำให้การอธิบายเรื่องต่างๆ หรือว่าการคุยกับที่บ้านเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วสุดท้ายเนี่ยครับ เมื่อคุณทำได้อย่างจริงจังเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเอ่อคนรอบข้างไม่ใช่แค่ที่บ้านนะ คนรอบข้างหรือคนภายนอกเขาก็จะเคารพคุณในสิ่งที่คุณทำ แต่ผมย้ำไปทีหนึ่งว่าเส้นทางนี้มันไม่ง่ายหรอกนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะเป็น full time trader เนี่ย คุณจะต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ตรงได้ เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเป็น full time trader เนี่ย มันต้องทำอะไรเยอะมากในช่วง ห้า ปีแรกนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าสภาวะตลาด สภาวะแวดล้อมภายนอกมันยิ่งมีความซับซ้อนมีความยากขึ้นเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราต้องเผชิญกับความยากลำบากที่มากขึ้นไปด้วย ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าจะเลือกเดินเส้นทางนี้มันทำได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องทำแบบสุดตัวมากๆในช่วง สองถึงสาม ปีแรกเพื่อให้ไปสู่จุดที่มันอยู่รอด แล้วมันถึงสามารถที่จะ build momentum หรือว่าเพิ่มภาวะการเติบโตแล้วไปสู่จุดที่มันยั่งยืนเหมือนว่าเป็นอาชีพหรือว่าเป็น เอ่อ เป็นธุรกิจที่เราสามารถจะทำแล้วเลี้ยงตัวเองในอนาคตเลี้ยงครอบครัวในอนาคตต่อไปได้นะครับยังไงก็ฝากประเด็นนี้ไว้แล้วกันคิดว่าน่าจะตอบคำถามน้องที่ถามเข้ามาได้แล้วหวังว่าจะไปปรับประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมให้ไปสามขั้นตอนแต่เชื่อเถอะครับว่าในแต่ละครอบครัวเนี่ยมันมักจะมีความไม่เหมือนกันเสมอเพราะแต่ละบุคคลแต่ละ คนเนี่ยก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเราก็ต้องพยายามค่อยๆอธิบายค่อยๆคุย แล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตจบการบรรยายในหัวข้อตอบคำถามนี้ไว้เท่านี้นะครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีประเด็นสงสัยเพิ่มเติมอยากจะถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้วิดีโอได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ